ทีม Cocheck ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 3 คนได้แก่ 1. นายณัฐดนัย ชุติปภากร 2. นางสาวเบญจมาภรณ์ พริ้งสกุล 3. นายสุทวี สกุลนี จากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ปัญหาที่ทีม Cocheck เลือกเอามาแก้นะคะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงมีการนำ AI Machine เข้ามาเป็นผู้ช่วยในการวินิจฉัยเบื้องต้น แนวทางในการแก้ปัญหา Cocheck คือเครื่องตรวจโควิดอัจฉริยะ หน้าจอแสดงโปรแกรมที่ต้องการใช้งาน มาพร้อมจอระบบสัมผัส สามารถตรวจหาโควิดพร้อมทั้งระบุสายพันธุ์ จากการวิเคราะห์โปรตีน เปรียบเสมือนผู้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ ในการวินิจฉัยโรคโควิด พร้อมระบุยาที่ช่วยบรรเทาอาการเบื้องต้น ออกมาในรูปแบบ QR Code เพื่อสแกนกับเภสัชกร กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน บุคลากรทางการแพทย์จะได้รับสัญญาณและตำแหน่งขอความช่วยเหลือ จากผู้รับบริการ นี่คือตัวอย่างหน้าตาของเครื่อง Cocheck ค่ะ ประกอบด้วย 4 เมนูคือ ตรวจหาเชื้อโควิด -19 จองคิวตรวจโควิด -19 ขอรับยา แล้วก็เมนูฉุกเฉินค่ะ โดยหน้าเครื่องนะคะ จะมีกล้องเอาไว้สำหรับอ่าน QR Code เพื่อเป็นช่องทางในการแสดงตัวตนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ในตัวเครื่องจะมีช่องสำหรับรับไม้สวอปและอ่านค่าไม้สวอปพร้อมมีสเปรย์พ่นฆ่าเชื้ออัตโนมัติค่ะ วิธีจองคิวตรวจโควิด -19 กับเครื่อง Cocheck นะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ เลือกวันเวลาที่ต้องการ ถ่ายรูปเพื่อใช้สแกนตอนตรวจ และนำไปยืนยันตัวตนกับสถานพยาบาลที่ลงทะเบียนไว้นั้นๆค่ะ การขอรับยากับเครื่อง Cocheck นะคะ บอกอาการเครื่องด้วยเสียงค่ะ เครื่องจะประมวลผลเปรียบเทียบกับแหล่งข้อมูล สั่งยาออกมาเป็น QR Code ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อสแกนรับยากับเภสัชกรค่ะ เมนูฉุกเฉิน เมื่อ AI ทำการประมวลผลว่าผู้รับบริการอยู่ในภาวะฉุกเฉินจริง AI จะส่งแจ้งเตือนไปยังบุคลากรทางการแพทย์ ให้เข้ามาช่วยเหลือทันทีค่ะ เมนูตรวจหาเชื้อโควิด -19 สแกน QR Code เพื่อยืนยันตัวตน รับไม้สวอป นำไม้สวอปที่สวอปเสร็จแล้วไปใส่ช่องอ่านค่า และนำไปทิ้งทางด้านหลังตู้ค่ะ ผลลัพธ์จากการใช้เครื่อง Cocheck นะคะ 1. ช่วยลดภาระการทำงานของแพทย์ 2. ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้น และได้รับยาเพื่อบรรเทาอาการอย่างทันท่วงทีค่ะ สรุป AI ที่ทีม Cocheck ใช้นะคะ 1. Machine Learning ผ่านการ train เพื่อเรียนรู้การวินิจฉัยอาการ จนสามารถวินิจฉัยอาการและสั่งยาได้เอง 2. NLP ประมวลผลเสียงของผู้ป่วยเพื่อนำไปวินิจฉัยอาการค่ะ ทีม Cocheck อยากเห็นปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทย พัฒนาทางด้านการแพทย์ โดยมีการนำ AI เข้ามาใช้มากขึ้น เพราะ AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เชิงลึก และสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ตลอดจนการประมวลผลเพื่อคิดค้นยาสูตรใหม่ ที่มีประสิทธิภาพและผลข้างเคียงน้อยลงกว่าเดิม